สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน กันยายน 2567 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตามนะคะ ราศีกุมก็จะหมายถึง เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมออิงตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คือไพ่เรือนมองนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ทารอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือน กันยายนนี้ เจ้าชะตาช่วงเดือนนี้เดือนกันยานี้ ตามพื้นฐานดวงแล้วในเดือนนี้ท่านอยู่ดีกินดี มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ มีความสุขในการ กิน การดื่ม มีความสุขในความเป็นอยู่นะคะ เพราะว่ามันอยากกินอะไรก็ได้กินในช่วงเดือนนี้ เพราะมันอุดมสมบูรณ์ดี อันนี้โดยพื้นฐานนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงานก่อน สำหรับการงานท่านที่เกิดในราศีกุมนี้ ถือว่าดวงชะตาท่านดีมากๆในช่วงเดือนนี้ ธุรกิจการงาน ดีมากๆเลย ไม่ว่าท่านนี้ จะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม ธุรกิจการงานดีมากๆ มีการพัฒนาไปให้ก้าวไกลได้ดีมากๆเลยนะคะ บางท่านหากอยากจะได้ขั้นได้ตำแหน่ง ก็สามารถกระทำได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ หรือ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านนี้ จะประกอบอาชีพอะไรก็ตามในช่วงเดือนกันยายนนี้ถือว่าทุกอาชีพชโรกับตัวท่านหมดเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้ธุรกิจการงานท่านมีมากมายเลยนะคะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการเยอะแยะเลยนะคะท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรช่วงนี้ถือว่า ไม่ว่างเลยแหละเพราะว่ามีคนหลั่งไหลมารับใช้บริการมากมายเลยนะคะ มากมายจนบางครั้ง <laughs> ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าช่วงเดือนนี้ ถือว่างานนี้มันสร้างเงินให้กับท่านได้ดีมากเลยนะคะเพราะว่า งานการมันมีมากเลยท่านที่ทำบริษัทองค์กรอันใดงานก็มีเข้ามาเพียบเลยนะคะนะ ก็หรือว่านักศึกษาเราเรียน ช่วงระหว่างนี้การเรียนก็ดี หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบก็สอบผ่านนะคะหรือว่า ท่านใดที่เรียนจบแล้วไป สมัครงานนะคะไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับท่านนี้เข้าทำงานหมดเลยนะคะไม่ได้ว่างงานเลยแหละในช่วงเดือนกันยายนนี้ถือว่าการงานการเรียนดีในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้น มันจะเป็นช่วงเดือนที่เราจะต้องกอบโกยนะคะเป็นจังหวะโอกาสดีนาทีทองที่เราจะต้องกอบโกยเงินในงานนะคะ จะเป็นช่วงที่ดีมากๆช่วงนี้ก็ให้ขยันขยันเหนื่อยก็อดทนเอาเพราะว่ามันเป็นช่วงโอกาสดีนาทีทองของเราที่จะได้ กอบโกยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วการงานดีมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงิน ทีนี้ แม่หมอบอกว่า เงินงานมันสร้างเงินเงินสร้างงานงานสร้างเงิน แต่ว่าการเงิน มันก็ดีอยู่ แต่ถ้าว่า ท่านนี้ก็จะมีปัญหา กับ สิ่งแวดล้อม จริงๆแล้วงานมันสร้างเงินให้กับท่านได้ดีได้มากอยู่ แต่แทนที่ว่า ท่านจะได้เก็บได้ฝากได้ออม มันก็มีอุปสรรคนั่นก็คือ อุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ได้มาจากตัวท่านเอง แต่มันมาจาก สิ่งแวดล้อม บางคน ญาติพี่น้องก็มี เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วมาหยิบยืมเงินท่านให้ขอความช่วยเหลือท่าน หรือบาง ท่านก็มีเพื่อนอาจจะมาขอความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลืออะไรอะไรอย่างนี้ เราเองก็ต้องควักกระเป๋า ช่วยเหลือญาติพี่น้องช่วยเหลือเพื่อน ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราก็ต้องไปรับผิดชอบยื่นมือเข้าไป ดูแลเข้าไปช่วยเหลือให้เขา ได้ ไม่มีปัญหามากอะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราสร้างงานมันมีมากสร้างงานได้เงินดีก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เก็บไม่ได้ฝากไม่ได้ออมมากมายอย่างที่มันจะเป็น มันเลย บางครั้งก็ทำให้เรานี้เครียดเหมือนกันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับความรักคนมีโสดแล้วช่วงเดือนกันยายนนี้ หากใครโสดอยู่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบหรืออยู่บนคานทองอยู่นะคะ ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะเพราะว่า ช่วงเดือนกันยายนนี้ กามเทพก็จะเตรียมสอนมาแผงปักอกปักใจท่านนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ จะเป็นท่านหญิงท่านชาย ดูตัวท่านนี้เนื้อหอมมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลยนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็จะมีคนมาขายขนมจีบให้กับท่านมากมายเลยนะคะ จะมีคนมารักมาชอบนำเอาความรักมาให้มากมาย ความรักที่เข้ามาก็มีหลากหลายรูปแบบมีทั้งโสดจริงๆก็มีโสดไม่จริงก็มีเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ท่านนี้พินิจพิจารณาในความรักที่เข้ามาแล้วกันนะคะมันมีทั้งโสดจริงและโสดปลอมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามีความรักมากมายเข้ามาก็ตามถ้าถามว่า มันจะเห็นเป็นรูปธรรมได้ไหมว่าท่านนี้จะได้มีคู่รักอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าความรักมันเข้ามาก็จริงก็ตามในช่วงนี้ แต่มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมในรูปแบบที่ว่าคู่รัก แต่ว่ามันก็ได้เป็นความรักที่แบบว่าเป็นพื้นฐานแนะนำกัน นะคะจะเป็นอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าความรักที่เข้ามาสู่ตัวท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็รู้สึกโปรไฟล์เขาดีอยู่เหมือนกันนะคะ จะมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะจะเป็นอย่างนี้ก็ดูเอาแล้วกันว่านะคะว่าอันรักไหนดีรักไหนไม่ดี ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่มาเรามาดูความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับความรักคนมีคู่สถาบันครอบครัวก็โอเคมั่นคงดีนะคะ ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันในการ สร้างเงิน สร้างงานสร้างเงิน เพื่อที่จะได้มาพัฒนาครอบครัวตัวเอง ให้มันเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวย ให้เป็นสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นที่มีความสุขต่างก็ช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันอย่างว่าได้เลยในช่วงนี้นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมภ์ช่วงเดือนนี้ เรื่องเคราะห์พยันอันตรายใดๆนั้น ไม่มีนะคะ แต่ถ้าว่า ท่านจะมี เคราะห์ทางใจ เคราะห์ทางใจในจุดที่ว่า จะอยู่ในแนวที่ว่า สุขภาพจิต เพราะว่า ช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านมักจะเป็นคนคิดมากอยู่สักหน่อย คิดนั่นคิดนี่ คิดอันนั่นคิดอันนี้บางทีก็คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบางทีก็คิดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นบางทีก็คิดไปแล้วก็ตีตนไปก่อนไข้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าจะเป็นอย่างนี้คิดไปในแนวลบยิ่งคิดก็ยิ่งคิดว่ามันเหมือน คิดไปคิดมาท่านก็รู้สึกว่า มันเบื่อหน่ายในชีวิตนะคะเบื่อหน่ายในชีวิตเซ็งๆในชีวิตจะเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้ว ท่านไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ ท่านนี้คิดไปเอง พอคิดไปแล้วก็เลยทำให้ตัวท่านนี้เกิดความทุกข์ ต้นเหตุแห่งปัญหานั้นมันไม่มีเป็นรูปธรรม มันจะเป็นเฉพาะท่านปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้นเองแล้วมันก็เกิดเป็นความทุกข์เกิดความเบื่อหน่ายเป็นเซ็งๆในชีวิต มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า จะอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าตัวท่าน จะตึงเครียดในเรื่องแห่งความคิดของท่าน คือจริงๆแล้วจะบอกว่าการเงินท่านก็ตึงเครียดเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วงานท่านก็ดีสร้างเงินให้กับท่าน แต่แทนที่ท่านจะได้เก็บได้ออมให้เต็มจำนวน แต่มันก็มีอุปสรรคไม่ได้ออมเต็มจำนวนมันก็มีจ่ายไปจ่ายไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ เจ็บปะถะมันก็เลยทำให้ท่านนี้เจ็บเอามาเป็นความคิดพอความคิดแล้วก็ตึงเครียดพอเกิดความเครียดก็เกิดความเป็นทุกข์ทรมานใจ นะคะ ทีนี้กล่าวโดยสรุป ถึงแม้ว่าท่านจะตึงเครียดคิดมากเซ็งเบื่อหน่ายชีวิตก็ตาม แต่โดยภาพรวมแล้ว ท่านก็ยังโชคดี อยู่ดีกินดีมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดี ต้องการอะไรต้องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องอะไรท่านก็คล่องตัวอยู่นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยาก จะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราส่วนตัวแล้ว มันจะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ขอให้ท่านนี้โทรมาหาแม่หมอแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และแม่หมอก็ให้ Line ID ไว้ตรงนี้นะคะ Line ID ของแม่หมอก็คือ YouTube และตามด้วยเบอร์โทรนะคะ ให้ท่านแอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาแล้วเราก็มาตรวจเช็คดวงชะตากัน แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาท จบทุกคำถามนะคะ เพราะในไพ่ทาโรต์และไพ่เลอนมองนี้ สามารถตอบคำถามท่านได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องอะไร ไพ่นี้ก็จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาให้กับท่านได้ลงตัวดีนะคะ หรือบางท่านไม่สะดวก มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยแอดไลน์มานะคะ แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเอง ท่านก็จะได้มี ญาณสัมผัส sixth sense อันแรงกล้าเลือกไพ่ที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ หรือบางคนบอกว่า อยากจะดูแต่ว่าไม่อยากจะเสียค่าครูดูได้หรือไม่ คำตอบก็คือดูได้ขอเพียงแต่ว่า เมื่อท่านเข้ามา รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอแล้ว ขอให้ท่านนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้ว ขอให้ท่านนี้ เขียนมาถามแม่หมอว่า เขียนมาถามแม่หมอหนึ่งคำถาม โดยให้ท่านนี้บอกแม่หมอว่าเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรพศอะไร แล้วถามมาหนึ่งคำถามนะคะ แม่หมอตอบให้ฟรีจะตอบลงใน YouTube นี้ หรือท่านไม่ต้องการให้ตอบลงบน YouTube ก็แอดไลน์มาแม่หมอก็จะ ตอบในไลน์ให้นะคะ แต่ถ้าท่านถามมากกว่าหนึ่งคำถามต้องเสียค่าครูนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนหน้าคือเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะขอจากลาไปก่อนนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอ ก่อนจากไปแม่หมอขออวยพรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลด้วยนะคะ สาธุเพียง บ๊ายบาย Thank you so much.